ในโลกของสุรากลั่น ไม่มีอะไรดูเรียบง่ายไปกว่าวอดก้าใส ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่หวาน ไม่ขม และไม่มีรสที่โดดเด่น ทว่าภายใต้ภาพลักษณ์อันบริสุทธิ์นั้น กลับซ่อนกระบวนการผลิตที่ซับซ้อน พิถีพิถัน และต้องอาศัยทั้งวิทยาศาสตร์และประสบการณ์ในการกลั่นอย่างแม่นยำ เพื่อให้ได้เครื่องดื่มที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่กลับสมบูรณ์แบบอย่างยิ่ง หนึ่งในชื่อที่โดดเด่นที่สุดในวงการวอดก้าระดับโลกก็คือ Smirnoff แบรนด์วอดก้าสัญชาติรัสเซียที่ก้าวข้ามผ่านสงคราม การเมือง การลี้ภัย และกลายเป็นวอดก้าที่ขายดีที่สุดในโลก โดยกรรมวิธีการผลิตที่เข้มงวด ตั้งแต่การกลั่น การกรอง จนถึงการควบคุมคุณภาพในระดับไมโคร ในคลิปนี้เราจะพาคุณเจาะลึกเบื้องหลังกรรมวิธีการผลิตของ Smirnoff ตั้งแต่รากเหง้าในรัสเซีย ศาสตร์ของการกลั่นแบบ Triple Distillation เทคนิคการกรองด้วยถ่านไม้ที่แม่นยำระดับโมเลกุล ไปจนถึงเหตุผลที่ทำให้ Smirnoff ครองใจผู้คนทั่วโลกมายาวนานกว่า 1 ศตวรรษ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด เรื่องราวของ Smirnoff เริ่มต้นขึ้นในปี 1864 ณ กรุงมอสโก ประเทศรัสเซีย ภายใต้การนำของพียร์ Smirnoff พ่อค้าชาวรัสเซียผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล และหลงใหลในศาสตร์แห่งการกลั่นวอดก้า เขาก่อตั้งโรงกลั่นเล็กๆ และเริ่มต้นพัฒนาสูตรวอดก้าที่แตกต่างจากวอดก้าในท้องตลาดขณะนั้น แต่สิ่งที่ทำให้ Smirnoff มีชื่อเสียงโดดเด่นตั้งแต่เริ่มต้น นั่นก็คือการใช้ถ่านไม้เป็นตัวกรอง ซึ่งในยุคนั้นยังถือว่าเป็นแนวคิดที่ใหม่มากๆเลยค่ะ พีอาร์เชื่อว่าการกรองวอดก้าผ่านถ่านไม้จะช่วยกำจัดสิ่งเจือปนและกลิ่นไม่พึงประสงค์ ทำให้ได้วอดก้าที่สะอาด ใส และดื่มง่ายกว่าวอดก้าอื่นๆในท้องตลาด และแน่นอนว่าเขาก็คิดถูก สูตรของเขาได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในหมู่ชนชั้นสูงและในราชสำนัก ในปี 1886 แบรนด์ Smirnoff ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ ให้เป็นผู้ผลิตวอดก้าสำหรับราชสำนักรัสเซียของจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่ 3 ซึ่งมันเป็นเกียรติสูงสุดสำหรับผู้ผลิตสุราในสมัยนั้น ส่งผลให้ Smirnoff กลายเป็นผู้นำตลาดวอดก้าในจักรวรรดิรัสเซียทันทีค่ะ แต่โชคชะตาก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว หลังการปฏิวัติคอมมิวนิสต์ในปี 1917 ครอบครัว Smirnoff กลายเป็นศัตรูของรัฐ ทรัพย์สินทั้งหมดถูกรัฐยึด และโรงกลั่นในมอสโกก็ถูกปิดตัวลง ลูกชายของพียร์ Smirnoff ต้องลี้ภัยไปยังยุโรป และในที่สุดเขาก็ไปตั้งรกรากที่ปารีส และตัดสินใจเปลี่ยนชื่อแบรนด์ให้สะกดแบบฝรั่งว่า Smirnoff โดยใช้ Double F เป็นตัวสะกด จากนั้นในช่วงทศวรรษ 1930 Smirnoff ได้เข้าสู่สหรัฐอเมริกา โดยการร่วมมือกับรูดอล์ฟ คุนเนต ผู้อพยพชาวรัสเซียที่อาศัยอยู่ในนิวยอร์กที่มองเห็นศักยภาพของวอดก้าสูตรนี้ และตัดสินใจนำเข้าไปทำตลาดในอเมริกา แม้ว่าวอดก้าจะยังไม่เป็นที่นิยมในยุคแรก แต่การตลาดอันแยบยลเช่นการสร้างค็อกเทล ก็ช่วยให้แบรนด์เติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ หยุดก่อน รู้หรือเปล่า วันนี้ L Society มีช่องทางการขายสินค้าแล้วนะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูสินค้าที่แอดปักตะกร้าไว้ได้นะคะ ส่วนในคอมเมนต์ที่แอดปักหมุดไว้ จะเป็นช่องทางการขายสินค้าของช่อง L Society โดยเฉพาะ ตอนนี้มีทั้งแก้ว L Society พวงกุญแจที่เปิดขวดแบบพกพา แล้วก็เสื้อยืด L Society อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ Smirnoff จะเริ่มจากการคัดเลือกวัตถุดิบหลัก นั่นก็คือธัญพืชคุณภาพสูง สูตรที่นิยมมากที่สุดคือการใช้ข้าวโพดทำให้ได้แอลกอฮอล์บริสุทธิ์ที่มีความนุ่มและจืดที่สุด เหมาะสำหรับทำวอดก้าแบบไม่มีรสหรือกลิ่นที่โดดเด่น อีกส่วนสำคัญคือน้ำ ต้องผ่านการกรองอย่างพิถีพิถันหลายขั้นตอน เพื่อให้ปลอดจากแร่ธาตุหรือสิ่งเจือปนใดๆ น้ำสะอาดคือหัวใจสำคัญที่ทำให้วอดก้ามีเนื้อสัมผัสที่นุ่ม ลื่น และใสบริสุทธิ์ เมื่อนำธัญพืชมาบดละเอียดและผสมน้ำแล้ว ส่วนผสมนี้จะถูกทำให้ร้อนเพื่อแปรสภาพแป้งให้กลายเป็นน้ำตาล จากนั้นจึงเติมยีสต์เพื่อให้เกิดกระบวนการหมัก โดยขั้นตอนนี้จะใช้เวลาหลายวัน แล้วยีสต์จะค่อยๆกินน้ำตาล และปล่อยออกมาเป็นแอลกอฮอล์ดิบที่มีปริมาณแอลกอฮอล์ราว 8-10% เรียกว่า wash ขั้นตอนต่อไปคือการกลั่นแบบหลายรอบ โดย Smirnoff จะใช้เทคนิคที่เรียกว่า Triple Distillation หรือการกลั่นถึง 3 ครั้ง การกลั่นแต่ละครั้งจะช่วยแยกเอาสารปนเปื้อนและองค์ประกอบที่ไม่ต้องการ เช่นสารที่ให้กลิ่นฉุนหรือรสขมออกไป กลั่นครั้งแรกจะเป็นการขจัดสิ่งสกปรกเบื้องต้น กลั่นครั้งที่ 2 เพิ่มความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ กลั่นครั้งที่ 3 เน้นความใสและความบริสุทธิ์สูงสุด ผลลัพธ์คือแอลกอฮอล์ที่สะอาดและมีรสสัมผัสที่นุ่มลื่น ไม่มีรสเฟื่อนหรือกลิ่นแปลกค่ะ ในกระบวนการกลั่นเขาจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วง ช่วงแรกคือส่วนหัวที่อาจมีเมทานอลและสารระเหยอันตราย ส่วนที่ 2 คือหัวใจที่มีเอทานอลบริสุทธิ์เหมาะสำหรับการดื่ม และส่วนท้ายที่มีน้ำมัน fuel cell และกลิ่นไม่พึงประสงค์ การกลั่นหลายรอบทำให้สามารถแยกหัวใจของการกลั่นได้อย่างแม่นยำ ซึ่งเป็นส่วนที่ดีที่สุดของวอดก้า อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ Smirnoff แตกต่างจากวอดก้าอื่น คือการผ่านกระบวนการกรองด้วยถ่านไม้ Smirnoff ไม่ได้กรองเพียงครั้งเดียว แต่ผ่านการกรองหลายรอบมากกว่า 10 ขั้นตอน โดยถ่านไม้จะดูดซับสิ่งปนเปื้อนที่อาจยังหลงเหลืออยู่ในแอลกอฮอล์แม้จะเป็นโมเลกุลที่ตาเปล่ามองไม่เห็นก็ตาม ผลลัพธ์คือได้วอดก้าที่ใสเหมือนน้ำ แทบไม่มีรสหรือกลิ่นเจือปน ทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้ผสมค็อกเทล หรือดื่มเปล่าๆโดยไม่รู้สึกระคายลิ้น เมื่อได้แอลกอฮอล์บริสุทธิ์จากการกลั่นและกรองแล้ว เขาจะนำมันมาผสมน้ำสะอาด เพื่อปรับระดับแอลกอฮอล์ให้เหมาะสมสำหรับการบริโภค วอดก้าของ Smirnoff ส่วนใหญ่มีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ที่ 40% ABV ซึ่งเป็นมาตรฐานสากล จากนั้นจึงบรรจุขวดและพร้อมส่งออกไปยังตลาดทั่วโลก ภายใต้การควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวด ไม่ว่าคุณจะดื่ม Smirnoff ที่นิวยอร์ก ลอนดอน โตเกียว หรือกรุงเทพ คุณจะได้รสชาติและคุณภาพที่เหมือนกันทุกประการ นี่คือผลจากกระบวนการผลิตแบบอุตสาหกรรม ที่มีการควบคุมคุณภาพอย่างเคร่งครัดในทุกขั้นตอน โดยเฉพาะการควบคุมอุณหภูมิ ความดัน และค่าความบริสุทธิ์ทางเคมีค่ะ ต่อมา Smirnoff ก็มีการพัฒนาวอดก้าออกมาอีกหลายสูตรมากมาย ทั้งวอดก้าแบบคลาสสิกที่ไร้สี ไร้กลิ่น รสชาติสะอาด แล้วก็แบบผสมรส เช่น green apple ราสเบอร์รี่ และวานิลาเป็นต้น ถ้านับเฉพาะสูตรหลัก สูตรผสมรสชาติ แล้วก็ที่เป็น RTD ทั่วโลก จะมีมากกว่า 50 สูตรเลยค่ะ แต่บางสูตรจะมีวางจำหน่ายแค่ในบางประเทศเท่านั้นนะคะ และต่อไปเขาก็จะมีสูตรใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามเทรนด์ผู้บริโภคนั่นแหละค่ะ แม้จะดูเป็นเพียงของเหลวใสไม่มีสี แต่เบื้องหลังวอดก้าอย่าง Smirnoff กลับซ่อนความซับซ้อนที่ละเอียดในทุกหยด ตั้งแต่วัตถุดิบอย่างข้าวโพดธรรมดา ผ่านกระบวนการหมัก กลั่น 3 ครั้ง และการกรองด้วยถ่านไม้อย่างแม่นยำระดับโมเลกุล จากห้องกลั่นเล็กๆในมอสโก สู่แก้วค็อกเทลใน bar ระดับโลก ความสำเร็จของแบรนด์นี้ไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากความมุ่งมั่นที่จะทำวอดก้าให้ใสที่สุด นุ่มที่สุด และนิ่งที่สุด เท่าที่เทคโนโลยีและประสบการณ์มนุษย์จะพาไปได้ และนั่นเองคือเหตุผลที่แม้เวลาจะผ่านไปกว่า100 ปี ชื่อของ Smirnoff ก็ยังคงถูกยกขึ้นมาเสมอ เมื่อพูดถึงวอดก้าคลาสสิกที่โลกไม่เคยลืม วันนี้แอร์ก็ได้นำเอาเทคนิคการผลิตที่สำคัญของ Smirnoff มาฝากคุณผู้ชมแล้ว และแอร์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วย วันนี้แอร์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ